ค่ะหลังจากที่เรานวดแขนไปแล้วเนี่ยบริเวณที่จะเกิดการ ตึงใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็ทำให้เกิดการผ่อนคลายมากที่สุดก็บริเวณหลังแล้วก็สะบักนะคะเราจะมาเริ่มจากบริเวณสะบักถ้าต้องการให้เห็นสะบักชัดเจนเนี่ยเราต้องการนวดสะบักด้านซ้ายนะคะเราก็เอาแขนด้านซ้ายไขว้มาข้างหลังสบายๆค่ะให้เราเห็นแนวแนวสะบักชัดเจนขึ้นนะคะเวลานวดเราก็จะใช้นิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วมือนะคะ แนวสะบักเนี่ยจะมีจุด จุดกดที่สำคัญที่เป็นประตูลมของสะบักเราใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะกดตรงกึ่งกลางแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยประคองนะคะ กดค้างไว้เพราะว่าเป็นประตูลมประมาณสิบห้าวินาทีนะคะอาจารย์รู้สึกว่ามันหนักๆนิดนึงไหมคะ
รู้สึกค่ะ
ค่ะค่อยๆคลายมือออกช้าๆนะคะเวลาที่เราคลายมือออกเนี่ยเราใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเราก็คือ เราใช้หลังแล้วก็แขนนะคะแล้วก็นวดรอบๆสะบักนะคะ นะคะ เราใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าสะบักเล็กหรือสะบักใหญ่ตรงด้านข้างเนี่ยเวลาที่เรากดนะคะเรากดโดยใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยช้อนแล้วก็ทะแยงองศาประมาณสี่สิบห้าองศาค่ะอาจารย์ เสร็จแล้วก็กดตรงกึ่งกลางสะบักนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนแผ่นกระดูกก็จริงแต่ว่าจะมีเส้นเลือดและเส้นประสาทมาเลี้ยงค่ะอาจารย์ เป็นไงคะอาจารย์ดีขึ้นไหมคะ ค่ะ
รู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นเป็นจุด
อันนี้เดี๋ยวสะบักข้างนี้สะบักอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะขออนุญาตนวดเป็นแบบชาวบ้านนะคะอาจารย์จะใช้ข้อศอกในการนวดค่ะค่ะอาจารย์วางแขนสบายๆได้เลยค่ะเพราะว่าสะบักข้างนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะการใช้ศอกนะคะ เราต้องขออนุญาตก่อนนะคะก็คือตำแหน่งเหมือนเดิมเลยค่ะเราจะใช้ศอกในการกดนะคะ แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งประคองไว้ อาจารย์ขาเจ็บไปหรือเปล่าคะ
เจ็บนิดนึง
ได้นะคะ หนึ่งสองสามนะคะเราค่อยๆโยกตัวนะคะ โยกตัวขึ้นนะคะแล้วเราก็ใช้ศอกกดทั่วสะบักเหมือนกันนะคะ อาจารย์คะแบบไหนสบายกว่ากันคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือหรือว่าใช้ศอกคะ
นิ้วนิ้วหัวแม่มือ <coughs> นิ้วหัวแม่มือดีกว่า
ใช้นิ้วหัว อ๋อชอบแบบราชสำนักใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะอันนี้ก็เป็นการนวดแนวสะบักนะคะแล้วก็นวดตรงกลางเหมือนกันทีนี้เนี่ยในการนวดเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังเนี่ยเราจะต้องรู้จักกระดูกสันหลังแนวกระดูกสันหลังนะคะในผู้สูงอายุเราจะพบว่าบางครั้งเนี่ยมีแนวกระดูกสันหลังที่คดหรือว่างอซึ่งเราใช้การคลำแล้วก็การดูนะคะส่วนของของอาจารย์เนี่ยแนวกระดูกสันหลังยังตรงนะคะ พอเราคลำแนวกระดูกสันหลังได้แล้วการนวดเราจะนวดกล้ามเนื้อทั้งสองข้างที่อยู่ข้างแนวกระดูกสันหลังนะคะ ลักษณะถ้าเป็น ถ้ารูปรูปร่างผอมบางอย่างนี้เราสามารถนวดสองข้างไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่อยๆกดนะคะ แล้วก็คลายนะคะ แขนเราเนี่ยจะตรงนะคะ เพื่อที่จะใช้กล้ามเนื้อจากหลังนะคะ ผู้นวดเองก็จะสุขสบายด้วยนะคะ จันเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ ค่อยๆกดไล่ขึ้นไปนะคะ จากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ อันนี้จะเป็นแนวที่หนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุรูปร่างค่อนข้างใหญ่เรากดทีละข้างค่ะ แต่การกดสองข้างเนี่ยจะช่วยอย่างหนึ่งก็คือทำให้กล้ามเนื้อทั้งสองด้านสมดุลกันนะคะ นะคะ กดมาจนถึงแนวบ่าแล้วก็ไหล่นะคะ ได้ไหมคะอาจารย์นะคะ แนวที่สองเนี่ย อันนี้แนวแนวแรกใช่ไหมคะ ชิดกับแนวกระดูกสันหลัง แนวที่สองห่างมาประมาณสองนิ้วนะคะ เราจะเห็นว่าอาจารย์คะหนูขออนุญาตนิดนึงนะคะ เปิดเสื้อนิดเดียวค่ะ จะจะเห็นว่ามันจะกล้ามเนื้อจะขึ้นมาพอดีนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ นะคะ เราก็กดนะคะ แนวกล้ามเนื้อ ถัดไปจากแนวแรกนิดนึงนะคะ คืออันนี้เนี่ยถ้าเราเราทราบแล้วว่าผู้ใช้บริการหรือผู้สูงอายุท่านชอบแบบนุ่มนวลแบบราชสำนัก คือการใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยก็จะนุ่มนวลแล้วก็จะควบคุมได้ดีกว่านะคะ เราก็ใช้ แบบนิ้วหัวแม่มือให้ท่านนะคะ นอกจากนั้นก็ใช้การสั่นค่ะ การสั่นนิ้วหัวแม่มือ ได้ไหมคะอาจารย์ ท่านี้สบายไหมคะ อันนี้เป็น vibration เหมือนกัน แต่ vibration ตามกล้ามเนื้อแนวกระดูกสันหลังนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วจะเป็นการนวดบ่าและไหล่นะคะ แนวบ่าที่หนึ่งเนี่ยค่ะจะอยู่ชิดลำคอมานะคะ แนวบ่าที่สองจะอยู่บริเวณเหนือสะบักนะคะ อันนี้คือแนวบ่าที่สองนะคะหนูขออนุญาตกดแนวบ่าที่หนึ่งก่อน ในการนวดเนี่ยถ้าทำให้ผู้นวด สุขสบายด้วยนะคะ การอยู่ในท่าที่ถูกต้องกับการส่งแรงที่ถูกต้องก็จะ ช่วยทั้งสองคนนะคะ การนวดบริเวณนี้เนี่ยเราใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างนะคะ เรียงต่อกันนะคะ นะคะ ก็คือเอาเท้าข้างหนึ่งก้าวไปข้างหลังนะคะ ค่อยๆโยกตัวนะคะ แขนตึงหน้าตรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆโยกตัวกลับมานะคะ ก็จะเป็นการใช้แรงจากตัวทั้งหมด ก็ค่อยๆขยับนะคะ จำได้ไหมคะ คือท่านี้เนี่ยถ้าผู้รับบริการอยู่ในท่าตรงก็จะดีมากนะคะ ซึ่งอาจารย์อยู่ในท่าตรงอยู่แล้ว พอกดมาถึง กระดูก หัวไหล่หรือว่า acromion process ค่ะ คือเราก็จะเว้นไว้นะคะ ก็ทำทั้งสองข้าง แต่ถ้าผู้รับบริการตัวใหญ่นะคะ เราจะใช้การซ้อนนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มน้ำหนักนะคะ ลักษณะการโยกตัวหรือว่าแขนที่ตึงเนี่ยเราก็ทำเป็นจังหวะต่อเนื่อง เพื่อให้การนวดเนี่ยหรือว่าการถูกกระตุ้นของกล้ามเนื้อต่อเนื่องกันนะคะ อาจารย์คะแบบไหนสบายกว่ากันคะทั้งสองข้างข้างซ้ายหรือข้างขวาคะ
นี่นี่ใช้สองนิ้วเหรอคะ
อันนี้ใช้สองนิ้วค่ะ
อ๋อมีจะมีน้ำหนัก
จะมีน้ำหนักมากกว่าใช่ไหมคะก็ตรงตามทฤษฎีที่เราต้องการส่วนแนวที่สองนะคะแนวเหนือบ่านะคะเราจะอยู่ในท่า ท่ายืนก็ได้หรือท่านั่งก็ได้ถ้าเรา ผู้ดูแลเนี่ย ตัวใหญ่กว่านะคะเราสามารถนวดไปทั้งด้านซ้ายและด้านขวาพร้อมกันค่ะวางนิ้วหัวแม่มือนะคะอาจารย์ คือแรงเนี่ยจะใช้แรงจากนิ้วหัวแม่มือแต่ว่าสี่นิ้วเนี่ยใช้สำหรับประคองนะคะ ค่ะใช้แรงจากหลังแล้วก็จากขานะคะใช้การโยกตัว นะคะอันนี้สบายกว่าไหมคะ สบายกว่านวดเองไหม
สบายกว่า
ค่ะ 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 ใช่ค่ะเพนขออนุญาตนะคะอาจารย์ยกแขนนะคะ ค่ะยกแขนวางบนมือหนูสบายๆเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะยืดกล้ามเนื้อบ่าไหล่แล้วก็แขนไปพร้อมกันนะคะก็คือโดยมือข้างขวาของเพนเนี่ยจะกดที่บ่าไหล่นะคะอาจารย์อยู่ท่าตรงค่ะอันนี้เราจะยกตามองศาของแขนที่ผู้สูงอายุแต่ละคนหรือผู้รับบริการแต่ละคนทำได้นะคะ หายใจเข้านะคะหายใจออกค่ะแล้วก็ขยับแขนไปจนชิดชิดแนวกล้ามเนื้อคอนะคะ ได้ไหมคะรู้สึกผ่อนคลายตรงไหนคะอาจารย์
พอพอพอคลายอ่ะพอเอาออกแล้วรู้สึกมันแบบวูบ
ค่ะค่ะนะคะอาจารย์ค่ะ อันนี้จะเป็นแขนอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าผู้สูงอายุรูปร่างบอบบางมากเราใช้นิ้วหัวแม่มือก็ได้นะคะใช้นิ้วหัวแม่มือกดอย่างนี้ค่ะอาจารย์โทษนะคะไม่ต้องคือ หัวใจสำคัญคือแขนข้างนี้ต้องไว้ใจผู้ดูแลคือวางลงไปเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกร็งเนี่ยมันจะไม่สามารถกำหนดองศาในการยกแล้วก็กล้ามเนื้อมันจะไม่ผ่อนคลายค่ะ อันนี้ใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ ค่อยๆยกขึ้นลงช้าๆค่ะ ค่ะอันนี้ถ้าใช้แขนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ได้ไหมคะ ในผู้สูงอายุเนี่ยถ้าดัดหรือว่าดึงเนี่ยเราจะไม่ได้ทำมากเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดทำให้กระดูกหักหรือกระดูกเคลื่อนได้นะคะเราก็จะไม่ได้ทำท่านั้นมาก พอได้ไหมคะอาจารย์